ทำท่าบอกผู้อยู่เฮียนว่าบ่ได้ปลาลองเบิ่งเด้อดิ
สิบ่ขึ้นหนายักบ่ครับ
ปากก็บ่ได้ บ่ต้องยิ้มปากออกแค่คน ได้ถือไล่หัวอยู่
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สุคนครับบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อครับ เด้อครับผมทิวน้อยนิทานก้อมครับ หลังจากที่ผมไปใส่บ่วงกลับมากับน้าอ้อยนะครับเนาะกับ ลุงดาว แล้วน้าอ้อยเพิ่นก็ได้ส่วนไปต่อครับเพิ่นส่วนไปตึกแห บ่อนี่เป็นบ่อเสียเงินว่าซั่นเพิ่นว่า แล้วก็เที่ยวก่อนที่เพิ่นได้ไปเพิ่นว่าน้ำมันยังหลายอยู่หญ้าก็หลายแต่ว่าเที่ยวนี้น้ำมันลดลงหลาย แล้วก็ คงสิพอเอาปลาได้อยู่เพิ่นก็เลยได้ชวนผมไปบันทึกภาพแล้วครับ แต่สิเป็นจั่งใดสิหมานหรือบ่หมานก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามรับชมกันต่อไปเลยเด้อครับ เด้อครับ น้าอ้อย ก่อนสิไปตึกแหนั่นขออนุญาตไป <laughs> ขออนุญาตแล้วพ่อ
ไปคักไปแน่กูลองเงือด จักไปหาหนูปากแดงหรือจักไปหาหนูหยังกลับบ้านก็ไปหาอีป่าอีกคือไดบุ อ้าว
ตอนนี้ก็มาถึงหนองน้ำแล้วครับแต่ก็ยังบ่ทันได้ฮอดเวลาลงแหครับ แล้วก็ทุกคนก็ต้องได้รับการตรวจวัดไข้วัดอุณหภูมิกันอย่างดีทุกคนครับ นี่ครับน้าอ้อยกำลังเตรียมแพลงครับ
แพ้ใหญ่
เฟื่อย
เอาโพด ทีน้ำเรื่องแพ้เอารูดไปรถ
บ่มีห้างแต่ล่ามตัวล่ะ เตรียมแพครับไปหาเลือกมองที่ตึกครับ นี่ก็บรรยากาศ พระเจ้ากำลังลง เอาแหลงไปประจำที่ครับ ประมาณ9:30ครับเขาจังสิเริ่มให้ว่านครับ ต่างคนก็เตรียมตัวนะครับเนาะ ต่างคนก็เอาแพเอาหยังลงไปเตรียมไว้แล้วครับ นี่ แพลงไป จับจองสถานที่จับจองมองที่อยู่ มองที่ตึกแหครับ ครับตอนนี้ก็ได้เวลาว่านแหแล้วครับเขาเจ้าก็ว่านไปแล้ว เพราะงั้นผมว่าน ผมถ่ายบ่ทันครับ พากันเริ่มว่าน เบิ่งน้าอ้อยว่านครับ ชั่ว โอ้ วันนี้ได้ปลาค่อแล้วครับ ใส่รุ่นด้ามผ้าครับ ผู้ห่าวก็ห่าวครับผู้ว่านก็ว่าน แต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้มีผู้ใดได้ปลาใหญ่ จักคนเลยนะครับ เท่าที่สังเกต เที่ยวก่อนน้าอ้อยเพิ่นมาเที่ยหนึ่งแล้วว่าซั่นครับ เพิ่นว่า ปลาใหญ่คนได้ไปบ่หลายครับเพราะว่าตอนนั้นมันน้ำมันหลายแล้วก็อากาศหนาวครับคน ลงน้ำบ่ได้ครับ เพิ่นว่า เขาเจ้าปล่อยปลากระโห้120 ตัวครับตัวละโล ปล่อยแต่โดนแล้ว เพิ่นว่าคนได้ไปประมาณ30 ตัวครับน่าสิเหลืออยู่ราวๆ90 ตัว เพิ่นก็เลยตัดสินใจมานี่ครับเพราะเพิ่นเคยได้ปลา ตะเพียนก็มีแต่ตัวใหญ่ครับ พวกปลาใน ปลา นวลจันทร์นะครับ เพิ่นว่าที่แต่ว่าที่เด่นๆที่ตัวใหญ่ๆเพิ่นว่าน่ะเป็นปลากระโห้ครับ พุ่นน่ะเพิ่นได้ปลานิล ตัวใหญ่เติบครับ กะละ 4-5 ขีด ใหญ่เติบอยู่ครับ ใส่สวย เจ้าได้ปลาใหญ่ครับหอบขึ้นทั้งโขงครับ นี่ครับเจ้าได้ปลาตะเพียน น่ะโอ้ย นั่นก็หัววะ โอ้ตะเพียนไง โอ้ใส่โลครับ เพียนใส่โล นี่ก็ได้ ปลาตะเพียนครับ
เอาก็เฮ็ดจังได๋บ่ทันได้จักตัวอยู่
เอาไปยังคือเอาไปหัวใส่หำไว้บ้านนี่
หำน้อยเนาะ บ่แม่นหำพ่อใหญ่ปวงนี่นี่
ได้ปลามาเพิ่นบ่ใส่ของใส่หยังไว้เขาเห็นแต่ม้วนใส่หัวสูงไว้ปั๊บบ่นึงว่านี่แม่
ในปลานิลแม่เดียว
เจ้าคือเป็นตะม่วนแท้ ปลาออกแหเขาเจ้าครับปลากระโห
ใส่หำคือเก่าดอก
โอ้
เล่นแต่กับเจ้าก็ได้ดอกไป แฟนขับกันเด้
เพื่อนแล้ว
โอ้ยเสียงหัวคืออยู่ในนิทานความอยู่
ปลายังเลย กระโหครับ ถ่ายบ่ทันครับ เบิ่งเพิ่นสิตอนเพิ่นเอาปลาใส่ครับเนาะ ว่ามันสิตัวใหญ่ส่ำใด เพิ่นว่าตำค่อยๆ เบิ่งตอนเพิ่นเอาใส่ กระสังครับ เบิ่งตอนเพิ่นเอาใส่กระสังครับ เพิ่นก็พยายามจับใส่ อุ้ย ใส่2 โลครับ2 โลหรือ3 โลประมาณจักโล3 โลได้บ่ โอ้บักไง มาแล้วครับ เจ้ากระโหขึ้นแล้วครับพูด ฟังครับ บักไงเลยครับ โอ้ตัวบักไงเลยครับนั่นครับผู้เสียสี ฟ้าฟ้าครับฟ้าอ่อนๆฟ้าอมเขียวครับ เจ้าว่าปลาจีน ก็แล้วๆ 3-4 โลครับตัวนี้ ไปแล้ว บูตีนแหไปแล้วแม่นบ่ งุ้มเอา
เห็นตัวมันแล้ว ไม่น้อยคือเป็นตัวสิ
ฮะ
น้อย
ปลาคอกันยังวะ
ผมว่าถ่ายคลิปนี่รถ
นี่ได้ปลายังครับหัน โอ้ปลาสูตร ได้3 ตัว ก็ได้หอบแหมาเนาะวานี่โอ้ปลานิ่นพร้อมปลาติโท
เป็น
แม่นอีหยังล่ะคือได้หอบ
ห้วยหอบตัวยันหลุดมือ
ช่วงนี้ก็ ปลาก็เริ่มเบาบางลงเนี่ยแล้วครับ ก็บ่ค่อยเห็น ผู้ใดปลาใหญ่ พอบันไดครับส่วนมากก็มีแต่ปลาตะเพียนปลานิ่น แล้วก็ ปลาสลิดครับ ปลาค่อก็พอได้ครับน้ำฟังน้ำหยังเห็นเขาเจ้าได้ แต่ว่าปลาใหญ่ก็คงสิ เหลือหน่อยแล้วครับ หาที่เป็นปลาสวายครับเบิ่งช่วง เป็นตะหาง ปลาสวายกับปลาปึ้งครับประมาณนี้ โอ้พ่อใหญ่ได้ ปลาตะเพียนเลยครับ นี่แต่ว่า โอ้ตัวใหญ่ดี ก็ใส่โลครับ ใส่กิโล โอ้ใส่กิโล
กะโลเด้
กิโล
นะ
ครับ ปลาอีเหลียงดีครับปลาใน
ครับครับครับไปไหน
โอ้ ยางงามเลยครับ ตัวนี้ก็ประมาณ
โลกลัวอยู่
โลกว่าเนาะโลหาได้ปะ
แม่น โลหะ
ครับ ขอบคุณครับ เจ้าได้ปลาใหญ่อีกแล้วครับคุณครับ ฟัง ว้าวดิทั่ว โอ้บนที่5-6 โลอยู่ครับตัวนั้น นั่นครับพี่น้อง ผมสิร่องวานแหนะมึงครับว่าผมสิวานออกว่า
เออ
ถ้าเก้าผมว่า ถ้าเขาผมวานบ่ค่อยอยากออกเลยครับแต่ผมอยากลองซื่อๆ พ่อใหญ่เพิ่นตึกบ่ได้จักโตว่าซั่นครับว่า ค่าแหพื้นละ100ฮอดบ่ได้จักโตว่าซั่น บ่ได้ฮอดค่าแหคืนว่าซั่นครับ ลองมึงครับ มันแหบ่หมานคือเป็นคน
โดนน้ำน้ำแหพร้อม
ปลาซื้อบ่ครับนี่ หุ้ย ปลาเอียงปลากระโห้ ปลา จักโลครับซ้ำนี่4 โลเลยบ่4 โลเลยบ่ครับซ้ำ
ได้
แล้วเรา4 โลเนาะ โอ้กระโห้ตัวนี้4 โล 2 ขีด โอ้อันนี้ ปลาก็จะ ตึกลำฟังครับ มันบ่ครับนี่บ่ครับได้
แม่น บ่มันหรอก
โอ้ปลาเอียงสวายบ่นั่น บ่แม่นสวายเป็นช่วงสั้นๆ แม่นบ่ครับ
ปานยังก็
ปลาปึ้งบ่
ปึ้ง
โอ้ว่าอยู่ ของพ่อใหญ่ก็ ได้แต่ปลานิ่นครับตะเพียนตัวหนึ่ง นี่3ตัวครับ
ที่เจ้าเราแซ่บดิ เฮ้ยก็คือกันนั่นแหละเบ้ยขวดใหญ่เนาะ
โอ้หนักเว้ย
นี่ครับผลงานของน้าอ้อยครับ
ขวดใหญ่พี่ดอก
ผู้เดียวสองถุงเลยนะครับ
นี่กระโหใหญ่แล้วก็ปลาไหนใหญ่ครับ
ผู้นั้นจากมีส่วนร่วมครับของก่อน
นี่พูน
ผู้นั้นจากมีส่วนร่วมน้องครับ
มา
นี่ครับน้องครับเนาะผลสรุปปลากระโหใหญ่นี่ก็ประมาณ4 โลครับ4 โลกว่า แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าเด้อ
ปลาไหนใหญ่นี่ก็ประมาณ โลนึงครับแล้วก็ ถุงนี้ก็ประมาณ
อย่าเฝ้ามาหาอย่าเฝ้า
2 โลครับ
มาหาอย่าเฝ้ามาหา
ตั้งแต่ไปห่างหนูมากะ หนูก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังครับก็เอาไว้เฮียนครับ ก็ล่วงมา ตึกแหเลยครับ
นาก็คือผู้อุ้มเนี่ย
ว้าย กลับไปนี่นะครับเด้อมือซ้ายนี่สีขั้วปลามือขวานี่สีโลขนหนู
เออ
เห็ดมันต้องแยกจังซี่ครับ
เดี๋ยว อันลงรถไปนี่ล่องท่านทาว่า
เขาเอิ้นว่าคนพะโล้ได้ดิ
ท่านทาบอกผู้อยู่เฮียนว่าบ่ได้ป่าลองเบิ่งเด้อดิ
สิบ่ขึ้นหายากบ่ครับ
<laughs> ไป
ว่า ไม่ได้ไปสักตัวเลย ว่าละตัว ไปอีก ไปใช้อีกบาท แม่ตาตีตาล่าง หนูตายเบิดละน่ะ มันต้องมาหัว
หนูฮอดบ่ขั้วหนูเนาะฟ้าวอะไร
หนูก็จนว่าตายปากก็บ่ได้ มันต้องยิ้มปากออกแค่คน ได้ถือไล่หัวอยู่
อยากได้คลิปอยากได้คลิปนี่นะ ว่าไปเอาคลิปว่าจะให้คลิปเด็ดๆเนี่ยก็ไม่ได้ถ่ายเว้ย
อ้าว ไปบาทไปอีกพากันไปอีก ไปหาเขียนเขียจะหน้าผุน
เฮ้อคืออยู่
ไป
เสียเลยผ่านเถอะไปที่น่ะ
ไปว่าได้ไปก็ไปเบิร์ดไว้เหรอ
เอื้อน
ได้ปลาทองอีหยังนั่นคือตัวใหญ่แท้
เพื่อนป่าเขาเพื่อน
เอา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  เปลี่ยนวันนี้เปลี่ยนนาวันนี้ ฮะ เปลี่ยนนาวันนี้
ตัวตัวนี้
นี่แหละเขาจะได้คลิป
ตัวแล้วดิแม่ เออ เหมือนขึ้นมาว่าพี่หมาบ่ได้ ไอ้ที่บอก
โอเคเตรียมกันมาแล้ว
ครับจะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทิวน้อยนิทานก้อมครับ และก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับเด้อครับสวัสดีครับ